ชวนทำขนมปังกระเทียมย่างแบบง่ายๆ บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยกว่ากระเทียมสับค่ะ เพราะว่าเราจะนำกระเทียมไปย่างก่อนค่ะ หรือว่านำไปอบนั่นเองวัตถุดิบนะคะ มีเนย เกลือ ใบพาสลีย์ ขนมปังฝรั่งเศส แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียม เราจะตัดจุกกระเทียมออกสักหน่อยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็พริกไทยดำ ถ้าใครมีน้ำมันมะกอกนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกจะหอมมากกว่าค่ะ ห่อด้วยกระดาษฟอยล์นะคะนำไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน 200 องศา 20 นาทีค่ะ ระหว่างนี้ก็คือมาแบ่งขนมปังกันก่อนเลยค่ะ คือน้องยาวมากเลยอะ คือกินยังไงก่อนให้หมดเนี่ย คิดว่านะคะ เราคงต้องทำเมนูอื่นด้วยแล้วล่ะค่ะ มาถึงขั้นตอนที่แบบว่าฟินด้วยร้อนด้วยนะคะ เพราะว่าทำเสร็จใหม่ๆเลย นั่นก็คือตอนบีบกระเทียมออกมาค่ะ คือจริงๆอะกินเท่านี้ก็อร่อยแล้วนะ กินกระเทียมเปล่าๆก็อร่อยแล้ว วันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นเนยจืดค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใบพาสลีย์อบแห้งนะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีเนยเค็มก็สามารถใช้เนยเค็มได้ไม่ต้องใส่เกลือแล้วค่ะ ปาดตัวเนยกระเทียมลงไปบนขนมปังให้หนา เอาให้แบบสะใจไปเลยค่ะ ไอ้จุดสีน้ำตาลที่เห็นอยู่นะคะ ก็คือตัวกระเทียมนี่แหละค่ะ เราว่ามันหอมดีก็เลยไม่ได้เอาออกค่ะ เอาจริงๆนะ ตอนที่ปาดนี่ก็คือแบบอยากกัดกินแล้วอะ ตอนนี้ไม่อยากรอแล้ว วันนี้เราจะทำประมาณ 5 ชิ้นก่อนนะคะ แต่เชื่อไหมว่าคือทำกินหมดเลย คือมันอร่อยมาก หยุดกินไม่ได้จริงๆ นำไปเข้าเตาอบ 180 องศา 5-8 นาทีค่ะ เวลาที่ใช้ก็ขึ้นอยู่กับความหนาของขนมปังแล้วก็ตัวเนยที่เราปาดลงไปด้วยนะคะ สูตรนี้นะ เชื่อไหมเราตั้งทิ้งไว้เป็นชั่วโมงมากินต่อก็ยังอร่อยค่ะ